อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ก็นำรายการธรรมรับอรุณกลับมาพบกับท่านผู้ฟังทางบ้านกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกๆเช้าตั้งแต่เปิดสถานีในเวลาตีห้าก็จะมีรายการธรรมะดีๆจากรายการธรรมรับอรุณให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ เราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ วันนี้เป็นวันแรมหกค่ำเดือนเจ็ด ปีวอกค่ะ ซึ่งทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้น ดิฉันก็จะได้มีโอกาสมาทำหน้าที่แทนผู้ฟังนะคะ ในการที่จะพูดคุยสนทนาซักถามปัญหาที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้เขียนถามเข้ามาในรายการค่ะ ทั้งนี้โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน ซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของทางวัดป่าดอนหายโศก ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีกันเป็นประจำทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการ พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนกันเลยนะคะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ เช้าวันเสาร์เรียกว่าเป็นเสาร์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะเจ้าค่ะ
อืม
โยมก็อยากจะขอเริ่มรายการของเราในเช้าวันนี้ ด้วยการหยิบยกคำถามที่คุณมาโนชสบายสูงเดิน เขียนถามมาจากเชียงใหม่เจ้าค่ะ
เจริญพร
เขียนถามมาน่าสนใจนะเจ้าค่ะ หลายท่านก็อาจจะสนใจเรื่องนี้ว่า พรหมลิขิตต่างจากกรรมลิขิตอย่างไรเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม คุณมาโนชนี่ก็ส่งเป็นจดหมายมาที่วัด แล้วก็ได้บอกถึงว่าได้รับซีดีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีคำถามถึงเรื่องของพรหมลิขิตกับกรรมลิขิต
เจ้าค่ะ
ในที่นี้ว่ามีความต่างกันอย่างไร แต่ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะคุณใจเนาะคำว่าลิขิตเนี่ยก็คือหมายถึงการเขียนการบันทึก
เจ้าค่ะ
นะซึ่งบางทีบางคนก็จะมีความเชื่อว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันลิขิตไว้แล้วนี่เขา
เจ้าค่ะ
มักจะพูดกันอย่างนี้ใช่ไหม ก็จึงไปพึ่งหมอดูกันมากว่าไอ้ที่ลิขิตลิขิตไว้เนี่ยมันเป็นยังไง
เจ้าค่ะ
อยากจะให้ช่วยเปิด
เจ้าค่ะ
ประตูสวรรค์บอกลิขิตตรงนี้ซะหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะ
จะได้รู้อนาคตนะเจ้าค่ะ
อ่า ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
ทีนี้ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าคำว่าพรหมเนี่ยมีอยู่แน่นอนคำว่ากรรมเนี่ยก็มีอยู่ นะคือพรหมเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิต ชนิดที่เป็นเทพเป็นเทวดาอยู่ในขั้นที่สูงขึ้นไปนะสูงสุดเลยแหละก็เรียกว่าเป็นเป็นพรหมเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ ชั้นพรหมนะเจ้าค่ะ
แล้วก็อ่าใช่แล้วก็จะสามารถมองเห็นสิ่งทั้งปวงได้ รู้ว่าอะไรจะเกิดอะไรจะไม่เกิดพรหมก็จะมีความสามารถพิเศษในบางเรื่องบางราว ทีนี้คำว่ากรรมก็มีในคำสอนของพุทธะเหมือนกัน แต่ว่าคำว่ากรรมลิขิตเนี่ยคุณเตือนใจ ไม่ใช่เป็นพุทธพจน์ด้วยซ้ำไม่ไม่ใช่เป็นในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ
อืม เจ้าค่ะ
คือถ้าเรามีความเชื่อว่าเอ้ยสิ่งทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับชีวิตฉันเนี่ยเป็นเพราะว่ากรรมเก่า ฉันจะสุขจะทุกข์เนี่ยเพราะกรรมเก่าแต่มันก็จะมีความเชื่อเช่นนี้ใช่ไหมซึ่งความเชื่อเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐินะ
เจ้าค่ะ
เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ก็คือความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะใช่ไหมเจ้าคะ
คือเป็น ไม่ถูกต้องถ้าบอกว่าเรามีความเชื่อว่าสุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่าอย่างเดียวเนี่ยนะความเชื่อเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิทำไม
เจ้าค่ะ
สมมติว่านายดำ มีความเชื่อนี้ใช่ปะว่าเอาฉันจะสุขหรือฉันจะทุกข์เนี่ยเพราะว่ากรรมเก่าอย่างเดียวเนี่ยนะเขาจะงอมืองอเท้าทันทีเลยนะ
เจ้าค่ะ
เขาเขาก็จะไม่ทำอะไรเพราะคิดว่า ก็กรรมเก่ามันก็ทำให้ฉันเป็นอย่างเงี้ยฉันจะสุขหรือทุกข์มันก็สิ่งที่ฉันทำมาฉันทำมาแล้วเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ต้องทำอะไรหรอก
เจ้าค่ะ
เขาจะมีความคิดอย่างนี้
อืม
เขาจะมีความคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอ้ทิฏฐิแบบเนี้ย
เจ้าค่ะ
จึงเป็นทิฏฐิความเห็นที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่ากรรมลิขิตเนาะหมายถึงกรรมเก่านะ อันนี้คุณเข้าใจอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่คำสอนของพุทธะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมเพราะมันยังมีแง่มุมอีกถ้าเราบอกว่างั้นฉันลิขิต ฉันทำของฉันเอง นะสุขหรือทุกข์เนี่ยฉันทำเอง
อืม
ไม่ใช่ว่าให้กรรมมันมาเป็นกรรมเก่าแล้วก็ฉันจะต้องมารับกรรม อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดแล้วนะเราเข้าใจแล้วนะ แต่ถ้าเราเข้าใจแค่ว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยฉันทำของฉันเองจะมีคนอื่นมาบันดาลไม่ใช่ฉันทำของฉันเองเนี่ยไอ้ความคิดเนี้ยมันก็ผิด
เจ้าค่ะ
เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกัน
อืม เจ้าค่ะ
เออเพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะ คุณกินอาหารที่มันเน่าเข้าไปอ่ะแล้วคุณปวดท้องคุณก็เจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคุณก็บอกว่าอ้าวฉันทำเอง อ้าวก็แล้วทำไมอาหารประเภทอื่นไม่เป็น มันเกิดจากการเตรียมตัวที่ไม่ถูกต้องไง
เจ้าค่ะ
มันเกิดจากการเตรียมตัวที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นการที่เราจะฟันธงลงไปยึดถือโดยส่วนเดียวว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าเนี่ยไอ้ความเห็นแบบนี้ไม่ถูก ซึ่งจริงๆที่ถูกคืออะไร แต่ที่ถูกก็คือว่า บางอย่างบางสิ่งที่เกิดในชีวิตของเราเนี่ย บางอย่างบางสิ่งก็เกิดจากผู้อื่นบันดาล บางอย่างบางสิ่งก็เกิดจากที่เราทำเอง บางอย่างบางสิ่งก็เกิดจากกรรมเก่าก็มี บางอย่างบางสิ่งเราทำเองก็มี บางอย่างบางสิ่งก็เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บดินฟ้าอากาศ
เจ้าค่ะ
สุขหรือทุกข์เนี่ยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าพรหมลิขิตนะพรหมนี่ถ้าเราจะตีความหมายถึงว่า สิ่งมีชีวิตหรือคนที่เขามีอำนาจมีบารมีเนี่ยเขาเป็นคนช่วยสนับสนุนเราอันนี้มันก็มีเหมือนกันแต่บางทีคนรับราชการหรือว่าขายของเนี่ยถ้ามีลูกค้าช่วยสนับสนุนเออนี่มันก็ทำให้ช่วยขายได้ถูกป่ะ คำพูดนี้เราก็เคยได้ยินลูกค้าคือพระเจ้าอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หรือว่าหัวหน้าช่วยสนับสนุนเราอันนี้พรหมนี่ก็คืออาจจะหมายถึงบุคคลแบบนี้ช่วยสนับสนุนให้เราดีขึ้นมันก็เป็นผู้อื่นบันดาลให้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่โดยส่วนเดียวแต่มันก็ต้องมีส่วนที่เรากระทำด้วย
เจ้าค่ะ
ส่วนที่เกี่ยวกับกรรมเก่าที่เราทำมาด้วย เพราะฉะนั้นทิฏฐิที่จะไม่สุดโต่งไปในข้างใดข้างหนึ่งตรงเนี้ย และนี่คือเราจะต้องรักษาทิฏฐิตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเรื่องของกรรม คือถ้าท่านผู้ฟังหลับหลับตื่นตื่นแล้วก็ได้ยินแค่ว่าโอ้ความเชื่อว่าสุขหรือทุกข์เป็นกรรมเก่าอย่างเดียวเป็นมิจฉาทิฏฐิเอางั้นฉันไม่เชื่อเรื่องกรรมอ้าวอ้าว นี่ก็ไม่ถูกอ่าก็ไม่ถูกอีกอ่า
ค่ะไม่ถูกอีกนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ซึ่งกรรมเนี่ยคือการกระทำเนี่ย ดีมีชั่วมีได้รับผลเป็นสุขเป็นทุกข์มันมี อันนี้เราก็ต้องมีความเชื่อตรงนี้
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะทิฏฐิความเห็นที่มันจะแบบ เป็นสัมมาทิฏฐิตรงเนี้ย คือจะไม่ได้ไปสุดโต่งในเรื่องนั้นแต่จะดูที่ความเป็นเหตุเป็นผล นะซึ่งในที่นี้พระพุทธเจ้าก็จะบัญญัติมาในจุดที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ
เจ้าค่ะ
จนในจุดที่ว่าเป็นอริยสัจสี่ เนี่ยจะมีเหตุของมันมีผลของมันไล่ไป
เจ้าค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าพรหมลิขิตมันถูกหรือมันผิด มันก็มีทั้งที่ถูกและผิด นะมันก็ไม่ใช่ที่ผิดคือไม่ใช่โดยส่วนเดียวที่ถูกบางทีมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันจะอยู่ที่ว่าเราตีความคำว่าพรหมเนี่ยว่าหมายถึงอะไร นะหมายถึงคนที่เหนือกว่าเราที่เป็นมนุษย์ก็ได้ หรือจะหมายถึงเทพพรหมเทวดา ซึ่งบางทีฝนตกหรือแดดออกอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นอำนาจของผู้ที่มีฤทธิ์เขาบันดาลได้ จะเป็นเทวดาก็ได้หรือว่าผู้ที่มีฤทธิ์มีสมาธิเขาบันดาลได้อันนั้นเขาก็ลิขิตได้ เขาก็สั่งได้
เจ้าค่ะ
นะทีนี้กรรมลิขิต นะก็เป็นส่วนที่ถูกต้องที่หมายความว่าเราจะได้รับผลของกรรมแน่นอน แต่บุคคลที่จะไม่ได้รับผลของกรรมมีไหม ก็บุคคลที่พ้นแล้วจากกรรม นะคือเหนือกรรมแล้วกรรมทำอะไรไม่ได้ นะก็เช่นพระอรหันต์ที่ดับขันธ์ทั้งหมดแล้วกรรมทำอะไรไม่ได้ละเป็นปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มรรคแปดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นกรรมจะมาลิขิตเราก็ไม่ได้
เจ้าค่ะ
เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติตามมรรคแปดจนดับกิเลสได้หมดกรรมตามไม่ทันละ เหนือกรรมละ
อืมเจ้าค่ะ
กรรมก็ลิขิตไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีที่ต้องแบ่งพูดให้มันเข้าใจว่าอ๋อในส่วนที่ถูกก็มีส่วนที่ผิดก็มีจะเหมาไม่ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในทางคำสอนของพุทธะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยคุณเตือนใจ นะจะจะไม่ใช่ว่าเราจะเหมาหมดว่าอันนี้ถูกหรือผิดโดยส่วนเดียว มันมันจะไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะแต่จะถูกก็ต้องมีเหตุผลของความถูกจะผิดก็ต้องมีเหตุผลของความผิดอ่าเราก็มาค่อยๆแยกแยะแจกแจงออก นะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทำเป็นตัวอย่างในความที่รัดกุมรอบคอบระมัดระวังไม่ละหลวม ในการบัญญัติธรรมะหมวดต่างๆเพราะฉะนั้นบางทีเราได้ยินได้ฟังคำอะไรเนี่ยอย่างกรณีของคุณมาโนชได้ยินได้ฟังคำว่าพรหมลิขิตกับกรรมลิขิตมาอย่างเงี้ย เรามาวิเคราะห์ใคร่ครวญพิจารณา อันไหนมันเข้ากันอันไหนมันไม่เข้ากัน พออย่างนี้แล้วเราจะทำความเข้าใจในบริบทของ เงื่อนไขต่างๆสิ่งต่างๆที่เรารับฟังมาได้ให้เกิดความเข้าใจได้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะก็คือแน่นอนว่าคำว่าพรหมลิขิตก็ต้องต่างจากกรรมลิขิตแน่นอนนะเจ้าค่ะ
ต่างกันใช่
เจ้าค่ะก็เป็นคำตอบที่พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้ตอบให้แก่คุณมาโนชสบายสูงเนินจากจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
อืมอืม
ถัดไปเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะก็จะมีคำถามของท่านผู้ถามจากจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะเจ้าค่ะก็จะถามมาดังต่อไปนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะบอกว่า ญาติของท่านเนี่ย
อืม
ถูกผู้ร่วมงานใส่ร้ายโดยการทำหลักฐานเท็จขึ้นมาสร้างความเสียหายให้กับญาติของท่านผู้ถามเป็นอย่างมากเลยก็อยากจะกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ช่วยแนะแนวทางในการวางจิตตลอดจนการปฏิบัติทางกายและทางใจให้กับญาติของท่านผู้ถามด้วยท่านก็จะทำเทปแล้วก็ส่งไปให้ญาติฟังเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม โอเค
ก้าวกราบนิมนต์พระอาจารย์สากัจฉาแล้วก็ชี้แนะเลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
เรื่องของการถูกใส่ร้ายเนี่ย เอ่อมันไม่ได้มีเพิ่งมีมาปัจจุบันนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว นะพระพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้กับ
เจ้าค่ะ
อุบาสกชื่ออตุละนะชื่ออตุละใช่ นะบอกว่า
อืมเจ้าค่ะ
คนนั่งนิ่งๆก็ถูกเขาด่าได้ นะคนพูดน้อย
อืม
ก็ยังถูกเขาด่าได้คนพูดมากก็ถูกเขาด่าอีกพอพูดกลางๆบางทีก็ถูกติได้ นะคืออุบาสกเนี่ยมันเริ่มมาจากเรื่องนี้ของอุบาสกชื่ออตุละ
อืม
เขาก็มีพวกเพื่อนสมุนเนี่ย ประมาณสักสี่ห้าร้อยคนเนี่ยจะไปฟังธรรม แล้วก็เลยไปหาท่านพระเรวตะ ไปฟังธรรมไม่ไปหาใครดันไปหาท่านพระเรวตะท่านพระเรวตะเนี่ยท่านชอบอยู่หลีกเร้นท่านจะไม่พูดกับใคร
อืมเจ้าค่ะ
แต่อย่างอย่างคือท่านจะยินดีในการหลีกเร้นมากนะ อย่างที่วัดป่าดอนไฮโสเรามีกฎการหลีกเร้นนี่คือการไม่คุยไม่พูดกันอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พอไปถามอะไรท่านท่านก็เงียบเลย
ไม่
คือคือไม่ตอบไม่พูด
เจ้าค่ะ
อตุลานี่ก็เลยโกรธว่าอะไรวะ ฉันอุตส่าห์จะมาฟังธรรมเข้ามาวัดมาหาที่เหมาะเหมาะ
อืม
เงียบเงียบเย็นเย็นเออมาถามท่านพระเรวตะท่านไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งเลย
อืม
เออก็เลยไปหาท่านพระสารีบุตรทีนี้ ไปถามท่านพระสารีบุตรว่าเอออยากจะฟังธรรมหน่อยท่านพระสารีบุตรเราแล้วท่านได้ไปหาใครมาแล้วยังเอาไปหาท่านพระเรวตะ ผมนี่ก็โกรธมากเลยดูสิไปหาท่านท่านไม่พูดด้วยแม้แต่คำเดียวอะไรจะ หืมเหมือนกับอะไรนะพิกุลมันจะร่วงร่วงออกจากปากเนี่ยนะ
จะหยิ่งมากอะ เจ้าค่ะ
เออก็ไปว่าท่านประมาณนี้โดยอรรถะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
เจ้าค่ะ
ท่านพระสารีบุตรก็เลยโอ้อ๋องั้นจะแสดงธรรมให้ฟัง ทีนี้ก็เลยแสดงชนิดที่บอกโอ้โห แบบเยอะมากอภิธรรมละเอียดแยกแยะแจกแจงอุปมาอุปไมยยกหมดโพธิปัจจยธรรมมรรคแปดแจกแจงเป็นชั่วโมงอ่ะจัดหนักจัดเต็มไปเลย
เจ้าค่ะ
อาตุลากับเพื่อนนี่นั่งแล้วก็พลิกแล้วพลิกอีก โอ้ ก็เลยมีความคิดในใจว่า โอ้ยอะไรเนี่ยมาขอฟังธรรมทำไมจะต้องเทศให้มันมากมายขนาดนี้ละเอียดยุบยับก็นินทาในใจทีนี้อตุละ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เป็นอย่างนี้ ทีนี้อุบาสกอตุละนี่ก็โกรธทีนี้ ก็เลยไปหาท่านพระอานนท์ไปหาท่านพระอานนท์ ท่านพระอานนท์ก็ถามว่าเอาแล้ว คุณได้ฟังธรรมหรือยังล่ะ อตุละก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไปหาพระเรวตะมาแล้วไปหาพระสารีบุตรมาแล้วโอ้โหโดนมาสองดอกอย่างนี้
อืม
ท่านพระอานนท์ก็เลยจัดให้แต่พอดีพอดี นะสักประมาณสามสิบนาทีแบบรายการธรรมรับรุณเราเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ฟังพอหอมปากหอมคอแล้วก็หยุดซึกหมดเวลาพอดีอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อตุลาก็โกรธอีกคุณเตือนใจเอ้า
อ้าวทำไมช่างโกรธจริงๆเลย
เออเพราะว่าแบบฟังกำลังมันๆเนี่ยแหมมันจบซะแล้วอย่างเงี้ยนะ
อ๋อเจ้าค่ะ
ก็เลยแบบเคืองอีกก็เลยไปหาพระพุทธเจ้า เออไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยเทศเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยไม่มีใครไม่ถูกนินทาหรอกในโลกนี้ มันเป็นธรรมดามันเป็นของเก่า
อืมเจ้าค่ะ
นะที่คนทำดีก็ถูกนินทาคนทำไม่ดีก็ถูกนินทาคนอยู่เฉยๆก็ถูกนินทาคนพูดมากก็ถูกนินทาพระพุทธรูปเนี่ยนั่งนิ่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะเดี๋ยวคนก็มาติเอ๊ะทำไมเศียรพระพุทธรูปเป็นอย่างนี้ทำไมปางเป็นอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ
นี่ขนาดท่านไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พระพุทธรูปเนี่ยนะ เออ
เจ้าค่ะ
ก็ยังมีคนไปติได้เพราะฉะนั้นการถูกด่าถูกว่าติฉินนินทาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของโลก แต่มันมีแน่นอน
อืมเจ้าค่ะ
ประเด็นคือว่าเฮ้ยเขาทำหลักฐานเท็จขึ้นมาโอ้โหเขาทำได้ยังไงมันจี๊ดใช่ไหมมันจี๊ด
เจ้าค่ะ
เออทีนี้ไอ้เรื่องกรรมเนี่ยเขาต้องได้รับอยู่แล้ว การทำสิ่งที่เห็นบอกไม่เห็นไม่เห็นบอกเห็นมีบอกไม่มีมีบอกมีเนี่ยอันนี้เขาจะต้องได้รับกรรมของเขาไปอยู่แล้วนะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าการถูกกล่าวหานะคือพระพุทธเจ้าแยกไว้ถึงด้วยห้าคู่ด้วยกันนะคู่ที่ดีก่อนเนี่ยเรื่องที่ดีก็คือ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พูดด้วยว่าเรื่องจริงด้วยนะเรื่องจริงเขา
เจ้าค่ะ
สมมุติว่าเราถูกเขาโจทย์อย่างเงี้ย หรือถูกเขาพูดด่าเราสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วย คำที่เป็นจริงด้วย แล้วเขาเตือนเราพูดเราโจทย์เราเนี่ยถูกเวลาด้วยนะ
อืม
แล้วก็ถูกโจทย์ด้วยคำอ่อนหวานด้วยนะ แล้วผู้พูดเนี่ยก็มีจิตเมตตาด้วยนะ แล้วก็เรื่องที่พูดเนี่ยแม้ถ้าเราแก้ไขแล้วทำให้มันดีขึ้นมันจะมีประโยชน์ด้วยนะ คือจริง
อืมเจ้าค่ะ
ถูกเวลา คนพูดมีเมตตาคำพูดก็สุภาพแล้วเรื่องก็มีประโยชน์เนี่ยเราคิดว่าเราถูกโจทย์แบบนี้แล้วก็ก็ดีถูกไหม แต่บางคนถูกโจทย์แบบนี้ก็ยังโกรธ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ก็ยังโกรธถูกป่ะเออในทางตรงกันข้ามในทางตรงกันข้าม
เจ้าค่ะ
ถ้าเรื่องที่เอามาโจทย์เรื่องที่มาใส่ร้ายเราเนี่ยมันไม่จริงด้วย แล้วดันมาใส่ร้ายพูดผิดเวลาอีกโหเวลานี้ไม่ควรพูดคุณเอาเรื่องนี้มาพูดได้ไง
อืม
แล้วคนพูดนี่ก็พูดด้วยจาวาจาที่แบบหยาบคายมากเป็นวาจาของอสัตบุรุษ
เจ้าค่ะ
นะแล้วจิตเขาก็มีโทสะด้วย แล้วก็เรื่องที่พูดนั้นไม่มีประโยชน์เลยไม่รู้จะพูดทำไมเนี่ย
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม เราเราอาจจะคิดว่าเรื่องแบบนี้มันควรจะโกรธได้ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ว่าจะคู่ไหนก็ตาม นะในในทั้งหมดสิบอย่างเนี่ยนะห้าคู่เนี่ย
เจ้าค่ะ
เราก็ไม่ควรโกรธ เราไม่ควรที่จะมีวาจาที่เป็นวาจาหยาบคายเป็นวาจาไม่ดีออกไป
อืม
นะควรจะต้องทำจิตให้มีเมตตา นะพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบไว้กับอุปมาอุปไมยห้าอย่าง
เจ้าค่ะ
นะเปรียบเหมือนกับถ้าเราจะเอา จอบหรือบุ้งกีเนี่ยมาขุดผืนแผ่นดินนี้ให้มันไม่เป็นแผ่นดิน คือขุดดินให้มันเป็นทะเลอย่างเงี้ยนะ ด้วยจอบและบุ้งกีเนี่ยคุณจะทำไม่ได้
เจ้าค่ะ
คนที่ทำนี่จะเดือดร้อนเสียเปล่า
เจ้าค่ะ
หรือว่าถ้าเขาจะเอา ไม้หรือไฟเนี่ย ทำเป็นคบเพลิงแล้วก็มา ต้มแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำเจ้าพระยาให้มันเดือดพล่านเนี่ย คุณจะเอาคบเพลิงหญ้าเนี่ยมาต้มเนี่ยมันไม่ได้ เพราะน้ำมันมาก
เป็น เจ้าค่ะ
อ่ามันมันหาประมาณไม่ได้น้ำนี่มันเยอะมาก หรืออย่างที่สามถ้าจะเอาแผ่นหนังแมวป่าขนฟูที่ฟอกนวดแล้วนวดทุบอย่างดีเนี่ยจะมาขึงแล้วก็ตีให้มันดังเสียงตึมๆเนี่ย คุณจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นของนุ่มนวดมาอย่างดีแล้ว
เจ้าค่ะ
หรือว่า จะเปรียบเหมือนกับจิตรกรที่เขาจะเอาสีมาเขียนบนอากาศให้มีรูปภาพปรากฏเนี่ยเขาก็จะทำไม่ได้ นั่นก็เหมือนกันว่าถ้าเราถูกด่าถูกว่าด้วยคำจริงหรือคำเท็จก็ตาม เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตามมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ตามถูกเวลาหรือไม่ถูกเวลาก็ตามด้วยคำหยาบคายหรือคำสุภาพก็ตามเนี่ย เราไม่ควรจะโกรธ เราควรจะทำจิตให้เหมือนกับดินแต่ที่มันจะขุดให้มันเป็นน้ำไม่ได้
เจ้าค่ะ
เราควรจะทำจิตให้เหมือนกับอากาศที่มันจะเขียนภาพให้ปรากฏไม่ได้ เราควรจะทำจิตให้เหมือนแผ่นหนังแมวป่าขนฟูที่เขามาตีแล้วจะมาให้ส่งเสียงปรึมๆไม่ได้ หรือว่าควรทำจิตให้เหมือนกับน้ำ นะคือแม่น้ำคงคาเนี่ยหรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยที่จะเอาคบเพลิงหญ้ามาเผาจุดให้มันเดือดพล่านเนี่ยมันไม่ได้ นั่นคือต้องมีจิตเมตตา แต่เทคนิคตรงเนี้ย อันนี้คือพระพุทธเจ้าตรัสไว้กับภิกษุที่ชื่อภักขุนะ ในเรื่องของอุปมาเปรียบด้วยกับเลื่อย
เจ้าค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ตรงกัน ในสมัยของพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่ากากุสันทะ นะตอนนั้นเนี่ยท่านพระมหาโมคคัลลานะเกิดเป็นมารที่ชื่อว่าทูสีมาร อันนี้เนี่ยท่านพระมหาโมคคัลลานะเล่าให้ฟัง อยู่ในพระสูตรที่ชื่อว่ามาระตัชชนียสูตร นั้นท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยของพระพุทธเจ้าชื่อกากุสันทะเนี่ยท่านเกิดเป็นมารชื่อทูสีมาร แล้วทูสีมารเนี่ยไปดลใจให้ชาวเมืองเนี่ยมาด่าพระ มาด่าพระ นะคือเพื่อที่ให้ทำจิตของพระเนี่ยให้ได้ช่องใช่ไหมมีช่องที่มารจะเข้าสิงได้เนี่ยแล้วก็จะแบบไปทำให้มีอาการอันแปลกเต้นโยงเหยงอะไรเงี้ยนะ
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มานี้ต้องการช่องตรงนี้เพื่อทำความขายหน้าให้เกิดขึ้น ก็เลยไปดลใจคนให้มาด่าพระ นะดลใจชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยให้มาด่าด้วยคำเสียหายเลยด้วยวาจาที่แบบไอ้หมูไอ้หมาด้วยอโกสะวัตถุทั้งสิบอย่าง
เจ้าค่ะ
นะพระพุทธเจ้ากากุสันตะให้อุบายอุบายในการที่จะป้องกันจิตเอาไว้และนี่คือกับคำด่านะ
เจ้าค่ะ
พอไม่ได้ผลเดี๋ยวจะมาพูดอธิบายอุบายนี้ให้ฟังนะพอไม่ได้ผลทูสีมารก็เปลี่ยนวิธี แล้วก็งั้นก็คำสรรเสริญเยินยอแบบยกยอปอปั้นท่านเก่งอย่างนั้นดีอย่างนี้อธิบายเข้าใจอย่างนั้นโอ้ยยกยอกันหมดเลย
<chuckles> เจ้าค่ะ
นะเพื่อที่จะให้จิตของพระพวกนี้แบบมีช่อง
เจ้าค่ะ
ก็จะได้เข้าสิงได้ใช่ปะ
อืม เจ้าค่ะ
แบบพอเพลินลอยขึ้นเนี่ยปุ๊บจะสิงทันที นะ
อืม เจ้าค่ะ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ช่องคือพระพุทธเจ้าก็
ไม่สำเร็จอีก
ก็ให้อีกอุบายหนึ่งในการที่จะป้องกันจิตเวลาที่ถูกเขาชม
เจ้าค่ะ
ในกรณีของท่านผู้ถามที่จากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถามเฉพาะเรื่องด่าใช่ไหม ทีนี้
เจ้าค่ะ
คือทูสีมาเนี่ยทั้งด่าและทั้งชม นะพระพุทธเจ้ากากุสันทะเนี่ยก็เลยให้อุบายไว้ในการที่จะป้องกันจิตในการที่ถูกคำด่าแล้วก็ป้องกันจิตในการที่ถูกคำชม อันนี้คือมาในมารัตชนียสูตรเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นในสมัยของพระพุทธเจ้ากากุสันทะเท่านั้นด้วย กับภิกษุเหล่านี้เนี่ยนะที่ตอนนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะเป็นทูสีมารไปดลใจชาวบ้านให้ทั้งด่าและทั้งชมเนี่ยแม้ในสมัยของพระพุทธเจ้าสมณโคดมของเราเอง
เจ้าค่ะ
เราก็ยังถูกด่า นะถูกด่าเละเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนางจิญจมาณวิกาอย่างเงี้ยก็มาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าด้วยคำไม่จริง ท่านก็เอาชนะด้วยคำจริง
เจ้าค่ะ
นะด้วยความจริงนะอันนี้ชนะช็อตที่หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอย่างกรณีของท่านผู้ถามเนี่ยบอกมีญาติถูกทำหลักฐานเท็จขึ้นมาใช่ไหมเราจะเอาชนะความไม่จริงด้วยความจริง
เจ้าค่ะ
เราจะเอาชนะเรื่องที่มันไม่ถูกต้องด้วยความถูกต้องเราชนะคำด่าด้วยการไม่ด่าตอบ นะเราจะเอาชนะการแบบ ทิ่มแทงกันด้วยการอดทนอย่างเงี้ย อันนี้เราจะเอาชนะได้
เจ้าค่ะ
นะเราก็พูดไปว่าอันนี้เราไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแต่เราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็อธิบายไปตามจริงใช่ไหมแต่เรื่องจิตเรื่องจิต
เจ้าค่ะ
นะในกรณีของ พระพุทธเจ้าสมณโคดมของเราเนี่ยที่ตอนนั้นถูกมเหสีของพระเจ้าอุเทนก็รุมด่าเหมือนกัน นั่นคือโกรธเคืองด้วยเรื่องที่พระพุทธเจ้าเคยไป
อืมเจ้าค่ะ
พูดถึงอสุภกรรมฐาน แล้วก็ทำให้นางเนี่ยรู้สึกโกรธเคืองว่าทำไมจะต้องมาด่าสรีระว่ามันไม่สวยไม่งามจนกระทั่งแม้แต่นิ้วเท้าก็ไม่อยากจะแตะอย่างเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ
ทำให้นางเคืองใช่ไหมพอนาง
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มีความเป็นใหญ่เป็นโตเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนแล้วพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่เมืองนั้นเนี่ย ก็เลยสั่งให้คนมาด่า ด้วยอโกสาวัตถุสิบนั่นคือเรื่องแบบ ที่แบบรุนแรงมากเลยคำด่าที่แบบไม่มีอะไรจะเกินนี้ไปได้นะ
เจ้าค่ะ
ก็พระพุทธเจ้าก็อดทนอยู่ในที่นั้น แต่ทีนี้กลับมาถึงจุดที่ว่าพอเราถูกคำด่าต่อคำเสียดสีเนี่ยเราจะทำจิตอย่างไร นะพระพุทธเจ้ากกุสันทะ ก็ให้วิธีเดียวกันกับพระพุทธเจ้าสมณโคดมของเรานั่นก็คือให้มีพรหมวิหารสี่ ถ้าเราถูกคำด่าทั้งสิบอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องจริงเรื่องไม่จริง ถูกเวลาไม่ถูกเวลาเขาด่าด้วยวาจาจริงหรือวาจาเท็จก็ตามเนี่ยเป็นต้นเนี่ยนะ ให้ใช้พรหมวิหารสี่
เจ้าค่ะ
นั่นคือพรหมวิหารสี่ป้องกันจิต อันนี้จะป้องกันได้ นะพรหมวิหารสี่คือ เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา
เจ้าค่ะ
ให้เจริญพรหมวิหารสี่ไปทั้งสี่ทิศโดยมีบุคคลนี้เป็นอารมณ์ อันนี้คือเทคนิคนะเราเอาบุคคลที่เขาทำไม่ดีกับเราเนี่ยแหละนะ ที่เขาแบบทำหลักฐานเท็จขึ้นมาเนี่ยให้เขาเป็นอารมณ์ในการที่จะเจริญเมตตา
เจ้าค่ะ
ตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่าเราเห็นเขาเนี่ย แล้วให้กำหนดจิตไปด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนี้ แล้วก็แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางโดยมีบุคคลนี้เป็นอารมณ์ นั่นหมายความว่าแผ่ไปทั่วโลกโดยผ่านบุคคลนี้แผ่ไปทั่วโลกโดยกำหนดเอาบุคคลนี้เป็นตัวตั้ง
อืม
คุณใจเข้าใจนะ
เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
อ่าเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็แผ่ไปทั่วโลกให้บุคคลนี้เป็นอารมณ์ในการที่เราจะเจริญเมตตา
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
มุทิตาด้วยกรุณาด้วยอุเบกขาด้วย บางคนอาจจะมีความคิดว่าโอ้ยฉันแผ่ได้ทุกคนแหละยกเว้นไอ้หมอนี่ อย่างเงี้ยอ่ะ
<chuckles> เจ้าค่ะ
ก็จิตใจยังไม่ดีไงจิตใจยังไม่ดี
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
ในตรงนี้จึงเป็น นโยบายหรือว่าวิธีแก้ที่พระพุทธเจ้าทั้งสองท่านแนะนำตรงกันเลย ว่าให้มีพรหมวิหารสี่ในการที่จะแก้คำด่าคำว่า คือตรงนี้มันเหมือนกับเทคนิคการภาษาอังกฤษเขาจะมีคำนี้คุณเตือนใจเขาใช้คำว่า visualization นะนะ คือการที่เราแบบนึกภาพเอา
เจ้าค่ะ
แต่เพราะฉะนั้น
อืม เจ้าค่ะ
เรื่องนี้มันจะมาทำให้เราจี้อยู่แล้วถูกปะเขามาด่าเขามาว่าเราใส่ร้ายเราเนี่ยแต่ถ้าเรามาคิดในใจว่าเออ
เจ้าค่ะ
ฉันจะแผ่เมตตาให้มันอย่างนี้นะ
อืม เจ้าค่ะ
ฉันจะแผ่เมตตาให้คนนี้เนี่ยพอ ภาพเขาปรากฏขึ้นในใจของเราในวาระอื่นๆนะสมมติเราทำไปทำไปเช้ากลางวันเย็น
เจ้าค่ะ
ในระหว่างวันบางทีมีเรื่องนี้มันมาใส่หูเรา หรือว่า
แวบเข้ามาเจ้าค่ะ
แวบเข้ามาเนี่ยปุ๊บ
เจ้าค่ะ
เราจะเราจะแบบระลึกได้ว่าเอองั้นฉันต้องมีเมตตา นะจิตเราจะเย็นลงทันทีเราจะไม่ได้เคืองเขาอยู่มาก
อืมเจ้าค่ะ
เหมือนกับที่เราไม่ได้ทำ เราไม่ได้เจริญพรหมวิหารสี่
เจ้าค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นเราฝึกในการที่เจริญพรหมวิหารสี่เนี่ยเพื่อเวลาที่คนนี้มันมาที่จะทำให้เราเคืองเนี่ยเราจะอยู่ในพรหมวิหารสี่ได้ไง
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เพราะตรงนี้การเจริญตรงนี้ก็คือเทคนิคที่ว่าเอาคนนี้เป็นศูนย์กลาง หรือว่า ให้คนนี้เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายในการที่เราจะเจริญพรหมวิหารสี่ไปทั่วโลกโดยมีคนนี้เป็นอารมณ์
เจ้าค่ะ
เป็นเป็นลักษณะนี้
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
นี่กลับมาถึงจุดที่เป็นคำชมล่ะ ถ้าเขาชมหืมชมอะไรจะขนาดนั้น ชมแบบหืมเหลือเกินอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะพระพุทธเจ้าให้ไว้สามวิธี นะคือหนึ่งพิจารณาเห็นความไม่งามในกาย อันนี้ก็ที่หนึ่งนะถ้าเราถูกชมมากๆเลยเนี่ยนะจนมันจะเหลิงเนี่ยจะไม่ให้เหลิงเนี่ยให้พิจารณาเห็นความไม่งามในกาย
เจ้าค่ะ
ชุบ
ในกายของเราเองเหรอเจ้าคะ
ใช่ใช่กายของเรากายของคนอื่นได้ทั้งนั้น
ได้เจ้าค่ะ
ถูกชมมากจนจะเหลิงถ้าไม่ต้องการให้เหลิงก็ให้พิจารณาเห็นว่าอาหารเป็นของปฏิกูล นะสามให้พิจารณาเห็นความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี และสี่พิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงว่าเป็นของไม่เที่ยง
อืม
อันนี้คือใช้ปัญญาในการเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเกิดดับเห็นความน่าเกลียดของมันนั่นเอง
เจ้าค่ะ
นะก็จะเป็นปัญญาอันเดียวกันกับที่เราจะเห็นว่าความยกย่องสรรเสริญเยินยอจะทำให้เราลอยขึ้น ยกตนขึ้นเนี่ยมันไม่เที่ยง
อือฮึ เจ้าค่ะ
นะนี่จะเป็นแบบจิตที่เป็นลักษณะเดียวกัน
อืม เจ้าค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มีพราหมณ์ ตระกูลธนัญชานี นะเป็นนามสกุลภารทวาชาเนี่ยก็มีพี่น้องกันอยู่ สามสี่ คน คนพี่มาบวชคนน้องก็โกรธมากก็ไปด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟัง ก็เลยบวชคนที่สองบวชนี้คนที่น้องคนที่สามพอรู้ว่าพี่คนที่หนึ่งและสองบวชโกรธมากก็มาด่าพระพุทธเจ้าอีกอย่างเงี้ยนะ พระพุทธเจ้าก็มีวิธีการในการที่จะตอบเขา
เจ้าค่ะ
นั้นหนึ่งในวิธีที่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมในเรื่องนี้ก็คือว่า ถ้ามีคนเอาของมาให้เรา เอาของมาให้เราเนี่ยนะ อาจจะจัดของขวัญของอะไรต่างๆมาให้เนี่ยถ้าเราไม่เอาถ้าเราไม่เอา
เจ้าค่ะ
นะของนั้นก็จะต้องตกเป็นของคนที่เอามาถูกไหมล่ะ เขาเอามาให้เราเราไม่เอาก็เขาก็ต้องเอาคืนไปอ่าใช่ไหม
เจ้าค่ะ คืนไป เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเอาคำด่าคำว่าเอาข้อเสียหายอะไรต่างๆมาให้เราเนี่ยก็เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราไม่รับ ของนี้ก็ต้องตกเป็นของเขา
อืม
นะเราจะไม่รับต้องทำยังไงถึงจะไม่รับ เพราะว่าถ้าเขาด่ามาเราด่าตอบอันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ากินร่วมกัน
อืมเจ้าค่ะ
นะเขา ร้ายมาเราร้ายตอบอันนี้กินร่วมกัน เขาชั่วมาเราชั่วตอบอันนี้กินร่วมกัน
เจ้าค่ะ
นะนี่คือเรารับของเขาแล้วเขาเอามาเสิร์ฟให้เราเรากินร่วมกับเขาเลยแจ๊บๆเลย
อืม
นะแต่ถ้าเผื่อว่าเขาร้ายมาเราไม่ร้ายตอบเขาด่ามาเราไม่ด่าตอบเขาชั่วมาเราไม่ชั่วตอบอันนี้คือไม่ได้กินร่วมกัน
เจ้าค่ะ
ไม่ได้กินร่วมกันเขาเอาอะไรมาเขาก็เอาสิ่งนั้นกลับไป
เจ้าค่ะ
เราจะไม่ร้ายตอบไม่ด่าตอบไม่ชั่วตอบได้อย่างไร ก็กรณีนี้เลยจิตต้องตั้งไว้ที่พรหมวิหารสี่
เจ้าค่ะ
ต้องตั้งไว้ที่พรหมวิหารสี่ให้เอาบุคคลนั้นแหละแผ่เมตตาไปเลย ตอบกลับด้วยเมตตาอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ
ด้วยกรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขานี่ก็อดทนแล้วไง
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีของท่านผู้ฟังท่านนี้จากจังหวัดเชียงใหม่ที่ญาติเกิดกรณีอย่างนี้เนี่ยนะ สรุปในที่นี้อาตมาเล่าเรื่องของอตุละอุบาสกให้ฟังแต่ว่าธรรมดาถูกด่าถูกว่าก็ธรรมดาใช่ไหม อาตมาเล่าเรื่องของมเหสีของพระเจ้าอุเทน
เจ้าค่ะ
นะที่มาด่าพระพุทธเจ้า เรื่องทูสีมารไปดลใจคนให้มาด่าสาวกของพระพุทธเจ้ากับกุสันทะ นะทั้งพระพุทธเจ้าสององค์ให้นโยบายอย่างเดียวกันในการทำจิตก็คือให้มีเมตตา นะเปรียบอุปมาอุปไมยในอีกพระสูตรหนึ่ง
ค่ะ
ที่แสดงไว้กับท่านพระภักกุณะโดยการให้ทำจิตเหมือนกับดินเหมือนกับน้ำเหมือนกับอากาศเหมือนกับแผ่นหนังแมวป่าขนฟู แล้วก็ยังได้พูดถึงเรื่องของพราหมณ์ธนัญชานีที่มาโกรธด่าพระพุทธเจ้าก็ไม่กินร่วมกับเขา เราจะทำจิตให้ไม่ด่าตอบไม่ร้ายตอบได้ก็เจริญพรหมวิหารสี่นั่นเอง
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ก็คิดว่าเป็นแง่คิดที่ดีมากๆสำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านหลายๆท่าน ซึ่งอาจจะต้องเผชิญกับการถูกใส่ร้ายก็ตาม หรือการอาจจะยกยอปอปั้น อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เสริมเติมเข้ามาที่พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนได้พูดฝากไว้ในรายการธรรมรับอรุณในเช้าวันนี้ ดิฉันเชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์และก็เป็นแง่คิดที่ดีมากสำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านทีเดียวค่ะ เพราะว่าเราเกิดมาในโลกนี้นี่ก็อย่างที่พระอาจารย์หรือว่าองค์พระพุทธองค์ได้มีคำ เอ่อบอกให้เราได้รับทราบแล้วนะคะว่าแม้แต่องค์ปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในทุกกรณี ถ้าหากเราไม่ได้ผิดจริงก็พิสูจน์ความจริงให้ปรากฏ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อถูกเขามาว่าหรือมาใส่ร้ายนั้น ก็ขอให้ใช้พรหมวิหารสี่ก็คือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ใช้คนผู้นั้นเป็นจุดศูนย์กลางของการแผ่เมตตาของเรา อันนี้พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนก็บอกว่าจะทำให้จิตของเรานั้นสงบแล้วก็มีความร่มเย็นอยู่ได้ไม่รับสิ่งร้ายๆเข้ามา ค่ะท่านผู้ฟังคะเวลาในรายการธรรมรับอรุณเช้าวันนี้หมดลงแล้วค่ะ พรุ่งนี้เช้าอยากจะขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังกลับมาพบกับรายการธรรมรับอรุณในช่วงของการสากัจฉาหรือธรรมะสากัจฉาเหมือนเช่นเคยนะคะ พรุ่งนี้เช้าตีห้าเรากลับมาพบกันค่ะ สำหรับในเช้านี้เรามากราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลา พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโน และพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดชุโตภาโซหรือท่านพระครูสิทธิปภากร แห่งวัดป่าดอนหายโศก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีกันนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ